สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับช่อง MooMoo Ranger นะครับ วันนี้มาอยู่กับเจมไลน์ Ranger ID 6 เดี๋ยววันนี้จะมาทำภารกิจรายวันเพื่อพา ID 6 ขึ้นสู่เวล L นะครับ เป็นเวลตำนานนะครับ ตอนนี้ค้างอยู่ที่ U99 ครับ อีกปีก็เหลืออยู่ ประมาณ 20 กว่าล้านนะครับ ก็จะขึ้นแล้วนะครับ ก่อนเข้าไปเล่นนะครับ ก็ซื้อกระป๋อง EXP ครับ ใช้คะแนน F นะครับ เหลืออยู่ 2 ภารกิจนะครับ ก็คือภารกิจ stage หลักแล้วก็ special stage นะครับ stage หลักนะครับ ผมจะเล่นด่าน hard นะครับ ก็เล่น 1-6 ครับ ทุกวันครับ เลือกทีมครับ ก็เอาเพื่อนไปช่วยก็ได้ครับ พัดเลยครับ แล้วก็แช่นะครับ ปล่อยตัวไปครับ อมตะครับ หย่อนเพื่อนครับ ก็อาศัยว่าคิงเสกดอกไม้นะครับ ก็ถ้าบางทีคิงเสกช้าผมก็หย่อนเพื่อนลงก่อนนะครับ แต่ว่าบางทีคิง เสกเร็วผมก็หย่อนลงไปที่ดอกไม้เลยนะครับ ป้อมก็จะแตกเร็วนะครับถ้าอย่างนั้น นะครับอยู่ 99 แล้วครับ 99% นะครับ วันนี้เป็นวันคูณ EXP นะครับ มาเล่นด่านนี้ก็ดีนะครับ เพราะว่ามัน drop ลูกแก้วนะครับ ก็มีโอกาสที่จะ drop ลูกแก้วเยอะนะครับ จะให้ลุ้นกันระหว่างลูกแก้วกับเหรียญนะครับ พัดไปครับ อมตะครับ ไอดีนี้ก็สร้างมาตอนเนี่ยครับหย่อนเพื่อนนะครับ สร้างช่วงคุโรโบ7 บาปนะครับ ก็สร้างมาได้ประมาณปีกว่าๆนะครับ เนี่ยครับ ถ้าใครไม่มีตัวของคิงก็ใช้ตัวของเซลลี่นกหินก็ได้นะครับ ที่เป็นตัว กาชาปกตินะครับ ก็สามารถสุ่มหาได้อยู่ครับ หรือว่าใครมีอย่างตัว โคนี่นักพนันชิปนะครับ ก็นักพนันมือโปรนะครับ ก็สามารถนำมาใช้ได้ครับ นะครับ ก็ได้ลูกแก้วไปครับ ก็อาศัยว่าหย่อนเพื่อนนะครับ เกมมันจบง่ายนะครับ เดี๋ยวเอา ID 5ไปครับ ก็ต้องอาศัยว่าต้องพัดกับแช่นะครับเนี่ยถ้าเขาหลุดมาอย่างนี้ตัว monster หลุดมาก็ ต้องหย่อนเพื่อนเลยนะครับถ้าอย่างเงี้ย นะครับ ก็ ดอกไม้ชิงก็ไปไม่ถึงป้อมครับ เพราะว่าตัว monster หลุดมานะครับ มาประชิดป้อมเรา ก็ถ้าอย่างนี้ก็ต้องเล่นยื้อนะครับ ถ้าเล่นยื้อผู้เล่นใหม่ๆนี่ ต้องมีตัวอย่างพวกลำนำเย้ายวนนะครับ หรือว่าตัวชนอื่นๆนะครับ แล้วก็มีตัว damage นะครับเพื่อเล่นเกมยื้อนะครับ ผมก็จะเล่นอย่างนี้ทุกวันนะครับ stage หลักด่านยากนะครับ1 ถึง 6แล้วก็ถ้าขนนกเหลือผมก็จะมาเล่นด่านนะครับ ด่านปกตินะครับ ก็ตอนนี้ก็ไล่จับตัว มูลธนูอยู่ครับ เพื่อมาทำไอ้ ร่าง max นะครับก็ได้10 กว่าตัวแล้วนะครับสำหรับร่าง ultra ก็ค่อยๆเก็บครับ อมตะครับ นี่ครับ step ผมนะครับ ก็เทคนิคดีๆก็มาจากช่องคุณดีเคนะครับ เทคนิคหย่อนเพื่อนนะครับ เจมืดก็เป็นตัวที่ใช้ดีมากเลยนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่ายังปั้น max ได้นะครับ สำหรับธาตุมืด ธาตุแสงนะครับ ก็มีอยู่ 2-3 ตัวครับที่ผมมองว่าโอเคนะครับ มีอย่างตัวของเจสสิก้าแสงแล้วก็ตัวโคนี่นักพนันนะครับ แล้วก็เจม่วงครับ อีกตัวหนึ่งที่อึดมากๆก็คือบาวนะครับบาวแสงนะครับบาวนักมายากลนะครับ ตัวนั้นถึกนะครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วครับ โอ้แคปไม่ทันเลย <laughs> ก็ขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับเวลตำนานนะครับ ก็ได้ขนนกนะครับสูงสุด100นะครับ ตันที่100นะครับแล้วก็ได้รับรางวัลขนนก60แล้วก็รูบี้ฟรี15รูบี้นะครับ ก็มีตกลงหรือว่าแชร์ก็ได้นะครับ เราไม่แชร์ครับ รับรางวัลไปครับ สำเร็จลุล่วงแล้วนะครับ ภารกิจ พิชิตตำนานครับ พิชิตหลีไอพิชิตเวลตำนานนะครับ เดี๋ยวเอา ID 4ไปช่วยครับ ก็เล่นให้ครบนะครับภารกิจ ถ้าขยันเล่นนี่ก็แป๊บเดียวนะครับ ID นี้ผมก็มีช่วงที่ผมหยุดเล่นไปนะครับ มีช่วงที่ขี้เกียจก็หยุด ไปหลายช่วงเหมือนกันครับ แต่ถ้าวันไหนขยันเล่นก็ ช่วงไหนที่ขยันเล่นก็เล่นบ่อยครับ ก็ขนนกก็ไม่พยายามให้มันล้นนะครับ ถ้ามันล้นขึ้นมาก็ พยายามมาเล่นด่าน stage หลักหรือว่า stage พิเศษนะครับ เพื่อเคลียร์ขนนกนะครับ เวลมันก็จะขึ้นเร็วครับ แล้วก็ซื้อกระป๋อง EXP ครับ หลักๆเลย นี่เป็น ID ที่ผมชอบมากเลยนะครับ ID เนี้ยเป็นอีก ID หนึ่งครับที่ สุ่มได้ตัวดีๆบ่อยครับ นะครับด่าน6ครับ ด่านนี้บอสก็จะโหดหน่อยนะครับ ลองเอา ID หลักไปช่วยดูครับ จะพัดชนไหม จะพัดติดไหมครับ monster หลุดมาแล้วนะ ดอกไม้ขึ้นแล้วครับหย่อนเพื่อนเลยครับ ก็ต้องอาศัยว่าเพื่อนจะ buff นะครับ นี่ครับถ้าเพื่อน buff เลือดป้อมมันก็จะลดนะครับ ถ้าเพื่อนไม่ตายก่อน อึบอึบหน่อยนึงครับโอ้ป้อมไม่แตกครับ ก็ต้องเล่นยื้อนะครับถ้าอย่างเงี้ย เพราะว่าดอกไม้ชิงกว่าจะไปถึงนะครับเราหย่อนช้านะครับ มันจะได้อยู่ประมาณ10 กว่าวินะครับ เวลาที่เรากดอมตะนะครับ เซฟช่วยเพื่อนนะ ก็ต้องเล่นยื้ออย่างนี้ครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ๆมันก็จะผ่านยากอยู่นะครับสำหรับด่านยากนี่ถือว่าโหดมากนะครับนี่แค่ด่านเริ่มต้นนะครับ ไอ้นี้ผมก็ไปค้างอยู่ ที่ด่านประมาณเท่าไหร่นะครับ20 กว่าๆใช่ไหม เนี่ยครับ ผมมาค้างอยู่22นะครับ <laughs> ก็หลายไอดีอยู่นะครับมาค้างอยู่ประมาณนี้ไอดีหลักผมก็ไปแค่นี้ครับขนนกไม่ค่อยมีครับ เพราะว่าถ้าคิดจะเล่นจริงๆนี่ขนนกต้องเยอะนะครับเพราะว่า บางทีเรา หย่อนเพื่อนพลาดบ้างมันก็ต้องใช้ขนนกนะครับ นี่ครับ ได้มาแล้วครับ เป็นรางวัลเกียร์ 7 ดาวนะครับ เป็นเกียร์ ปลุกพลังนะครับ สำหรับผู้เล่นที่ขึ้นเบลตำนานครั้งแรกนะครับก็คือเบลเอลนะครับ ก็จะได้นะครับเกียร์7 ดาว1ชิ้นนะครับ ได้ทุกคนนะครับที่ขึ้นครั้งแรกนะครับ รับไปครับ ดูที่กล่องของขวัญนะครับนี่ครับ กดรับไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ตัวของเมริโอดัตนะครับ ดัตก็ไม่ค่อยมีเกียร์เหมือนกันครับ หลักๆผมก็ทุกไอดีผม ก็จะเป็นเกียร์เซตคริสต์มาสนะครับ ถอดเกียร์ เดี๋ยวใส่ให้ดัตเลยนะครับ เกียร์ชิ้นนี้เป็นเกียร์ที่ดีนะครับสำหรับสายฟรีนะครับที่ขึ้น VL นะครับ อัปเกรดครับ เสียดายนะครับเมื่อวานผมย่อยเกียร์ทิ้งหมดนะครับ นี่ครับ ย่อยไปเยอะเลยครับเมื่อวานเหลือแต่เกียร์6ดาวนะครับ6ดาวยัดไปเลยครับ ชิ้นไหนที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับ นี่ครับ ก็ถ้าไม่ได้ เป็นวันที่คุณ EXP เกียร์นะครับ ก็จะใช้เกียร์ผสมเยอะนะครับ ก็จะเต็มนะครับ พลังโจมตีนะครับแล้วก็มีความเร็วในการโจมตีแล้วก็ระยะเวลา สร้าง ranger ใหม่นะครับก็ลด cooldown นะครับ 30% นะครับ ทุกชิ้นนะครับ ก็ถ้าเป็นเกียร์กี่ดาวนี่ค่าจะเท่ากันหมดนะครับ แต่ว่าช่อง option ที่ 4 นี้ มันขึ้นอยู่กับเราจะรีหานะครับ ค่าสูงสุด อันนี้พลังชีวิตนะครับผมจะใช้พลังชีวิตไปก่อนนะครับ ข้ามขีดจำกัดเลยครับมันก็จะมีสลับ option ได้นะครับ สลับ option ก็จะใช้นี่ครับ เป็นคัมภีร์นะครับ ก็เราสามารถเลื่อนหาได้นะครับแล้วก็สุ่มหานะครับ เลื่อนหาดูว่ามันมี option อะไรที่เราต้องการนะครับแล้วเราก็สุ่มหาได้นะครับ แต่มันจะใช้คัมภีร์นะครับในการสุ่มหานะครับครั้งละ30นะครับ ส่วนข้ามขีดจำกัดนะครับ ผมจะข้ามขีดจำกัดนะครับ ข้ามขีดจำกัดนี้มันจะใช้เขี้ยวนะครับเนี่ยครับเขี้ยวส่วนมาก มันจะหายากนะครับเราต้องไปวิ่ง ใน stage event นะครับ ก็ ทุกต้นเดือนนี้มันจะมี stage วิ่งมานะครับก็เป็น stage บอลลูนนะครับ หรือว่าทางเกมเขาแจกมานะครับแต่ว่าจะแจกน้อยนะครับ เพราะว่าเขี้ยวนี้เป็นของที่หายากนะครับ ครับเต็มไปเลยนะครับ นะครับมันจะใช้ครั้งละ30นะครับ ก็ใช้ทั้งหมด150เขี้ยวนะครับ ใช้เหรียญ 900,000 นะครับ ปึ๊บ นี่ครับ พลังชีวิตก็380นะครับ ก็ถ้าเวลเต็มนี้ก็น่าจะ400นะครับ ค่าเริ่มต้นก็อยู่ที่150นะครับ ถ้าเต็มนะครับ เนี่ยครับ มันสามารถล็อก option ได้นะครับใช้ครั้งละ5 ruby เพื่อสุ่มหาค่าพลังชีวิตให้มันสูงขึ้นนะครับแต่ผมจะไม่ใช้นะครับ ruby นะครับ ก็ใช้อย่างนี้ไปก่อนครับ จะเก็บ ruby ไว้นะครับไว้สุ่มเกียร์นะครับ ดีนี้ก็ได้ 3,000 กว่าแล้วนะครับ สวยงามครับ ครั้งหนึ่งในดีนะครับต้องทำให้ได้นะครับต้องมาถึงให้ได้นะครับ BOL นะครับ เหลืออีกภารกิจหนึ่งครับ ก็คือภารกิจ stage พิเศษนะครับ เดี๋ยวทำการอัปเกรดก่อนครับ ผมก็จะอัปเกรดประมาณนี้นะครับ หลักๆผมก็จะอัปเกรดไอ้แร่ก่อนนะครับ ก็จำนวนแร่สูงสุดแล้วก็ผลิตแร่นะครับ พวกนี้ผมก็ยังค้างอยู่นะครับก็ค้างไว้ที่เกรด10ครับ อัปเกรดขีปนาวุธนะครับ ปึ๊บ พอเราต้องไปเล่นไอ้ stage นี่ก่อนนะครับ ให้เลเวลมันขยับสักหน่อยนะครับมันถึงจะอัพขึ้นไปได้นะครับ ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันครับ อ๋อต้องขึ้นถึงเลเวล1ก่อนนะครับ ถึงจะเปิดนะครับ ตอนมาใหม่ๆนี่ ถ้าจำไม่ผิดผมว่ามันกดขึ้นไปเลเวล1มันเปิดเลยนะครับถ้าจำไม่ผิด ไปครับทำภารกิจต่อไปดีกว่าครับ ก็รับรางวัลพาร์ทนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตใหม่นะครับครบรอบ 7.5 ปีนะครับ 7 ปีครึ่งนะครับสำหรับเกม LINE Rangers ครับ ก็น่าจะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะว่าตั๋วกาชาครบรอบ 7 ปีครึ่งก็แจกมาแล้วนะครับแจกมาล่วงหน้าแล้วนะครับ 10 ใบนะครับสำหรับผู้เล่นที่เข้ามาล็อกอินทุกวันนะครับ เดี๋ยวไปตีกิวเลตดีกว่าครับ กิวเลตไอดีนี้ผมก็ตีบ้านของวิสันนะครับ ก็ต้องเข้ามาตีนะครับเพื่อเอาเหรียญตากิวนะครับสะสมเหรียญตากิวเพื่อไปแลกของในราคากิวนะครับ วินสันนี่ถ้าเวลเริ่มขึ้นสูงนี่จะตีเข้ายากมากนะครับ ก็หลักๆก็คือจัดตัวชนะทางนะครับแล้วก็ตัว ล้าง buff เพิ่ม buff นะครับพวกนี้ครับตัว buff ต่างๆนะครับ ก็ตีเข้าอยู่ประมาณนี้นะครับก็อย่างมากก็10 กว่าปือครับ <laughs> ตีได้วันละ3 ดาบนะครับ หรือผู้เล่นที่ต้องการเกียร์ก็สามารถรีได้นะครับผมจำไม่ได้ว่ารีได้วันละกี่ครั้งนะครับ อาจจะ3 ดาบนะครับ รีเพิ่มนะครับ แต่ต้องใช้รูบี้นะครับ รอบแรกน่าจะ5แล้วก็น่าจะขึ้นไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ เลือดบอสก็เริ่มลดแล้วครับ แต่ไม่ตายนะครับตีเข้าอยู่ประมาณนี้ครับ กิวเลตกิววอนี่ต้องเข้ามาเล่นนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการพัฒนาทีมนะครับ เพื่อสะสม เพชรกิวแล้วก็เหรียญตากิวนะครับในกิววอนะครับ ก็รางวัลก็จะขึ้นอยู่กับชนะหรือแพ้นะครับสำหรับกิวนะครับ ก็ถ้าชนะเยอะก็เหรียญตากิวก็จะได้เยอะนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับลีกที่เราอยู่นะครับ ถ้าลีกสูงก็ได้เยอะครับ กิวผมก็อยู่ประมาณลีก master นะครับเพชรแล้วก็ master นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ ยังขึ้นไปไม่ถึงตำนานครับ ค่อยๆสร้างทีมครับ พัฒนาทีมเรานะครับ ถ้าได้เกียร์ดีๆมาก็ น่าจะช่วย ได้เยอะครับ นี่ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากนะครับ ตอนเข้ามาเล่นตอนนั้นน่ะมันออกมาเห็นของเพื่อนมีนี่ผมไม่มีนี่อยากได้มากนะครับ ก็ทุกวันนี้ก็สุ่มกาชาเอฟนะครับ ก็ได้มาครับ 2-3 ตัวแล้วนะชอบมากเลย เดี๋ยวผมต้องมาเล่นให้ครบนะครับ stage ดาวเคราะห์นะครับเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพผมต้องไล่เล่นให้ครบนะครับ แล้วก็ด่านธาตุนะครับวันนี้เป็นด่านของธาตุไฟก็ มันจะมีทั้งหมด3ธาตุนะครับก็มีไฟ น้ำไม้นะครับ ก็สลับวันนะครับจะเป็นวันจันทร์ที่ไม่มีนะครับ ก็ผมจะเล่น4 5 6ทุกวันนะครับสำหรับด่านธาตุนะครับแล้วก็ มากระโหลกหินครับกระโหลกหินหลักๆก็4 5 6ครับถ้าขนนกเหลือก็เล่นหมดเลยนะครับถ้ามีขนนก แล้วก็ ถ้าเหลือก็ ไปเล่น stage หลักครับ ผมก็จะไปจับเอาตัวของมูลนะครับ มูลธนูก็จะอยู่ประมาณด่าน380กว่าๆนะครับเนี่ยครับ ถึงด่านประมาณนี้ครับผมจะเล่นอยู่ด่านนี้นะครับ ก็คิดว่าถ้าจับมูลมันก็จะออกง่ายนะครับ แล้วก็จะมีพวกลูกแก้วเพื่ออัพศักยภาพนะครับ หรือว่าใครต้องการกบเขียวนะครับก็มาเล่นด่านนี้เพิ่มนะครับเพื่อ drop นะครับ ก็อัตราการ drop ก็แบบสุ่มนะครับ แล้วก็สมบัตินะครับเพื่อนๆนี่ต้องเข้ามาไล่เก็บให้มันขึ้น100นะครับให้มันครบทุกช่องนะครับ ก็ไล่ไปถึงด่าน444เลยนะครับ ก็วันที่แนะนำก็เป็นวันพฤหัสนะครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์นะครับ เล่นเสาร์อาทิตย์คุ้มสุดนะครับเพราะว่า ไอ้สมบัติมันมีโอกาสที่จะ drop เป็น3ดาวนะครับแล้วก็เหรียญก็จะคูณ2นะครับ EP คูณ2เหรียญคูณ2แล้วก็ บวกตัวก็จะคูณเหมือนกันนะครับมันเป็นวันคูณ XP นะครับ แล้วก็พวกสมบัติก็จะมีโอกาส drop 3ดาวสูงครับ หลักๆผมก็จะเล่นอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เข้ามาเล่นทุกวันนะครับถ้าวันไหนที่ว่างๆก็เล่นเยอะครับแต่ถ้าวันไหนที่รีบๆก็ เล่นแบบเคลียร์ภารกิจอย่างละอย่างนะครับเพื่อรับ นะครับเพื่อมารับภารกิจ เพื่อมาทำภารกิจให้มันเสร็จนะครับให้มันครบแล้วก็รับแต้มพาร์ทนะครับทุกวันนี้มันเป็นแต้มพาร์ทนะครับ เพื่อเราจะได้มาสุ่มไอ้นี้ครับกล่องนะครับ มันก็จะมีของนะครับ ก็มีคัมภีร์มีตัวกาชานะครับตัวกาชานี่ ผมมองว่ามันออกยากกว่าคัมภีร์นะครับ ก็จะมีเหรียญแล้วก็เพชรจิวนะครับแล้วก็ขนนกครับ ก็เหรียญกับขนนกครับออกบ่อยนะครับเดี๋ยวลองรับดูครับ ได้ขนนกครับ ก็ถือว่าได้เยอะนะครับ100 คนนะครับ ก็ถือว่ามาถึงแล้วนะครับสำหรับเบล L นะครับ ID นี้ก็ เป็น ID ที่ 6 แล้วนะครับที่ผมปั้นขึ้นมาที่ขึ้นสู่เบล L นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 1 ปีน่าจะประมาณ 15 เดือนนะครับผมนับดูก็ปี 3 เดือนนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแต่ว่า ก็มีหยุดเล่นไปน่าจะประมาณเดือนกว่าๆนะครับที่หยุดเล่นบ้างก็ บางทีก็เกือบเดือนครับ บางทีก็อาทิตย์2 อาทิตย์บ้างครับมันจะมีช่วงที่ ขี้เกียจเล่นนะครับ แต่ถ้าใครขยันเล่นทุกวันเนี่ยโดยเฉพาะ stage หลักแล้วก็ด่านยากนะครับ อย่างน้อยๆต้องเล่นนะครับ 1-6 นะครับด่าน stage หลักนะครับ ถ้าใครขยันเล่นนะครับผู้เล่นที่ไปถึง ด่าน 414 นะครับมันถึงจะเปิดนะครับ แล้วก็ stage พิเศษนะครับกระโหลกหิน อย่างน้อยๆก็ 4 5 6 นะครับต้องเล่นนะครับกระโหลกหินแล้วก็ด่านธาตุนะครับ 4 5 6 ครับ ก็จะมีดาวเคราะห์กบนะครับอีกวันหนึ่งก็เป็นเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็คือต้องเล่นนะครับ เพื่อมันทำ ภารกิจให้มันครบแล้วก็อัพเบลของเรานะครับเบลเรามันจะได้ขึ้นเร็วๆนะครับสำหรับ ด่านธาตุแล้วก็กระโหลกหินนะครับ ถ้าผู้เล่นใหม่ๆที่ยังเล่นไม่ผ่านนะครับก็อาศัยว่าเทคนิคหย่อนเพื่อนเอานะครับ เดี๋ยวผมใช้ ID 2 ไปครับ หย่อนเพื่อนช่วยนะครับ ก็แช่ครับแช่น้ำแข็งแล้วก็หย่อนเพื่อนกดอมตะนะครับ นี่ครับ แต่หลักๆก็คือ ถ้าผู้เล่นใหม่ๆนี่ต้อง เล่น stage หลักนี่ต้องไปให้ถึงด่าน 193 นะครับ เพื่ออัปเกรด item ของเรานะครับให้เป็น item ปกตินะครับขั้นที่ 1 นะครับ พวกขีปนาวุธสาลี่แล้วก็พวก ลูกไฟน้ำแข็งพวกลูกอย่างนี้ครับ มันจะได้เป็น item ปกตินะครับ ขั้นที่ 1 นะครับ เวลาเรามาใช้ item มันก็จะ รุนแรงขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาไล่เก็บครับ ID นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ID นะครับที่ผมชอบมากนะครับ สุ่มได้ตัวดีๆนะครับ ก็ สร้างตอนโคโลโบดัตก็ได้ทั้งดัตและคิงนะครับเป็นตัวเก่งของเรื่องนะครับ แล้วก็ตัวของนางเอกก็ได้นะครับ ได้มา3ตัวนะครับรอบนั้น นี่ครับ ได้มา3ตัวนะครับก็ขาดแค่ ตัวนี้ครับตัวอะไรนะเดียนเน่นะครับ ตัวนางเอกก็ได้ครับ หลังจากนั้นมาก็สุ่มได้ตัวดีๆมาเรื่อยๆนะครับ ก็มีบางช่วงนะครับที่ไม่ได้ นี่ครับ บางโคโลโบก็ไม่ได้นะครับแต่ว่า ก็ต้องเล่นนะครับอย่าไปท้อนะครับสำหรับผู้เล่น ใหม่ๆหรือว่าผู้เล่นเก่าๆนะครับเพราะว่าบางคนเขา คิดว่าสุ่มโคโลโบไม่ได้เขาก็คิดว่ามันเกลือมากก็หยุดเล่นไปก็มีครับ ผมก็มีครับบางทีก็ท้อ บางทีอย่างไอดีหลักผมเนี่ยสุ่มไม่ค่อยได้นะครับ ตัวโหดๆตัวใหม่ๆนะครับ ผมก็ทนเล่นไปครับอย่างพวกเกียร์พวกอะไรก็สู้เขาไม่ได้แต่ว่า ก็ต้องอาศัยเทคนิคนะครับแล้วก็ประสบการณ์ในการเล่นพวก PVP นะครับช่วยนะครับ ว่าเกมตั้งรับนี่ส่วนมากจะตั้งรับแพ้เยอะครับ ทุกไอดีครับเพราะว่าเกียร์ยังไม่ถึงนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับผู้เล่น ให้ขยันเล่นนะครับเพื่อ ขึ้นมาสักครั้งหนึ่งใน ID นะครับ ในเลเวล L นะครับหรือเลเวลตำนานนะครับเพื่อมารับดาบปลุกพลังนะครับ ก็ ถ้าเราขึ้นมาครั้งแรกก็ได้ทุกคนนะครับ ก็สายฟรีนี่ถือว่าดีมากนะครับเกียร์ชิ้นนี้ สำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องจบไว้แค่นี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการ add ID มาเพื่อมาส่งคะแนนแต้ม F กันนะครับ ผมมีทั้งหมด9 ID เดี๋ยวผมจะทิ้ง ID ไว้ข้างล่างคลิปนะครับ ก็หลักๆผมจะจัดทีมให้3ตัวนะครับ ก็สามารถนำไปช่วยได้นะครับ หย่อนช่วยได้นะครับใน stage หลักแล้วก็ stage พิเศษครับ ทีมอาจจะไม่โหดมากครับ ช่วงนี้โควิดในบ้านเราก็ยังระบาดหนักอยู่ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องน้องใหม่ MooMoo Ranger เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ